แล้วมีการเคยมีทะเลาะเหตุการณ์ทะเลาะกันถึงขั้นเลิกกันไหมคะกับ
เรื่องที่พีคที่สุดก็คือเคยเกิดอุบัติเหตุตอนตกตึก เชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่เคยทะเลาะกันเรื่องตกตึกเลย
อืม
ไม่ถามไม่หือไม่อือทำทำไมจะต้องทำทำไมเกิดอะไรขึ้นไม่ถามจนถึงทุกวันนี้ก็ปล่อยให้มันลืมไปเลยแล้วก็เริ่มกันใหม่
ไม่มีการรื้อฟื้นเหตุการณ์นั้นไม่มีการถามอะไรทั้งสิ้น
ไม่มีเลย ใช่ใช่ทำทำไมทำไมจะต้องทำเกิดอะไรขึ้นไม่มีถามเลย
เล่าเหตุการณ์คร่าวๆวันนั้นให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำไมถึงตัดสินใจแบบเป็นเหตุการณ์นั้นออกมาได้
อันนั้นถ้าฟังแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยมันคือเรื่องของ
อา
การว่าคิดสั้นจริงๆ
อืม
คิดสั้นมันมีอยู่จริง
เรื่องนี้น่าจะเป็นบทเรียนให้คนฟังได้ลองเล่าให้เบนฟังหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ มันก็เป็นเรื่องของความรักแหละซึ่งเขาไม่ได้ทำอะไรเลย
อืม
เราแหละไปหนีเที่ยว
อืม
เราไปเที่ยวเราไม่กลับบ้านเองแล้วเขาโทรมาเป็นแบบ50-60สายอะ แล้วเราไม่รับเรากดตัดกดตัดแล้วกดปิดเขาก็รู้ละเขาก็ไม่โทร
อืม อืม
ฉะนั้นเขาก็เราหายไปเลย2 วันวันที่3กลับมาเขาก็ไม่พูดละ แต่การที่เขาไม่พูดกับเรานะคือเราก็คิดว่าเขาเลิกเราแน่เลยเพราะเราไม่เคยคุยไม่เคยหายกันไป3 วันแบบนี้อะไรเงี้ย
อา
มันก็เราเขาอะคือดัดนิสัยเราแต่เราคิดว่าเขาเลิก
อืม อืม
มันก็เลยเกิดความเรื่องของคิดสั้นขึ้นมาเพราะว่าเราก็มีผู้ชายคนแรกคือเขา
อืม
นึกออกไหมคะแล้วเราก็
อา
ความเขาเรียกอะไรอะเรา เขาเรียกว่าความเจ็บแบบนี้เรารับไม่ไหว
ยังไม่เคยอา
เรารับไม่ไหวเรารับไม่เป็นว่าเราต้องทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็อย่างที่บอกว่าถ้ารื้อฟื้นกลับไปเราไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ เราไม่มีผู้ใหญ่ให้คอยโทรหาปรึกษา
อืม
นึกออกไหมคะเราก็เลยนั่นแหละเกิดการคิดสั้นมันก็ไม่อยู่ละก็ไปเลยจบ
อืม
แต่มันไม่ไปไงไม่ตาย
เหตุการณ์นั้นให้อะไรกับเราบ้าง
ให้อะไรกับเราบ้างคือจุนหยุดทุกอย่างเลยเพราะว่าพอจุนฟื้นขึ้นมาเนี่ย จุนจำอะไรไม่ได้นะเพราะจุนผ่าตัดหน้าผ่าหลังพร้อมกันมันซึ่งมันหนักมาก
อันนั้นคือสาหัสไหมคะ
สุดจะเป็นตายเท่ากันเลยตอนนั้นอะ
อืม อืม
ข้างหน้าจุนผ่าม้ามแตกข้างหลังจุนใส่เหล็กดาม4ข้อ กระดูกหักข้างหลังใส่ก้นเกาก้นอะไรนะ
ก้นกบ
ก้นกบร้าวฝึกเดินอะ
เท่ากับต้องกายภาพใหม่เลยเหรอเดินใหม่เลยอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ จุนฝึกเดินเลยนะแต่ว่าดีตรงที่ว่าเราฟื้นตัวเร็วแต่ถามว่าเริ่มใหม่เลยแต่สิ่งที่เราคิดได้เนี่ย
อืม
เราฟื้นขึ้นมาหรือเราจำความได้เราหันกลับไปคือแม่
อืม
แม่ร้องไห้แม่แบบอะไรเงี้ย แล้วมันก็คิดได้เองเลยไม่ต้องมีใครมาสอนเลยไม่ต้องมีเหตุการณ์อะไรมาบอกเราเลยเราก็ฟื้นร่างกายตัวเองเราเป็นปีแต่คนที่อยู่ข้างเราคือแม่กับพี่เปิ้ลนี่แหละ
อืม
แล้วแม่กับพี่เปิ้ลก็ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่ถามเลยว่าทำทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงคือแบบ support ทุกอย่าง
อืมน่ารักมาก
มันก็เลยทำให้แบบพอละกับไอจูนกับสมาร่างเก่า
อืม